กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ เปิดชื่อ 12 รองนายกรัฐมนตรีรัฐบาลยิ่งลักษณ์หลังปูดแอบแซบเมียชาวบ้าน เรื่องแซบตลอดหลายวันที่ผ่านมาคงมีเรื่องอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งมีภรรยาน้อยอยู่ด้วยแน่ๆหลังจากทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดออกมาเปิดเผยว่ามีชายคนหนึ่งกลุ้มใจมากว่าจะทำอย่างไรดีเพราะภรรยาตัวเองไปเป็นภรรยาน้อยของอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนนี้เพราะถ้าตัวเองสู้ด้วยตัวเองคงจะโดนเล่นงานแน่ๆการเปิดเผยครั้งนี้เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากและคนในวงการการเมืองรีบออกมาแถลงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเพราะมีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนนั้นเคยดำรงตำแหน่งดังกล่าวในยุครัฐบาลที่นำโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีในสมัยดังกล่าวมีกี่คนและเป็นใครบ้าง รายชื่อ 12 อดีตรองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ 1. นายกิติรัตน์ ณ ระนอง อดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในยุคที่นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันยังทำหน้าที่รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคดังกล่าวในด้านเศรษฐกิจด้วย 2. พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะจากตำแหน่งผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในยุคอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรมาสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในสมัยอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ คนที่ 3 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง แม้ไม่มีตำแหน่งทางการเมืองตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่อดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้ก็ไม่เคยหายไปจากพื้นที่สื่อเพราะนอกจากจะมีฝีปากที่ดุดันแล้วร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็ยังคอยเป็นปากเสียงให้กับหลายภาคส่วนและพรรคเพื่อไทยเสมอเมื่อเดือนตุลาคม 2565 นักการเมืองรายนี้ก็ยังร่วมโต๊ะแถลงกับผู้บริหารระดับสูงของพรรคและวิจารณ์รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าฉลาดน้อยมาดูคนที่ 4 ครับนายชุมพลศิลปอาชาอดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้คงไม่ใช่บุคคลที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างแน่นอนเพราะเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2556 ในขณะที่ดำรงตำแหน่งดังกล่าวอยู่นายชุมพลเคยเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและรัฐมนตรีอีกหลายตำแหน่งทั้งยังเป็นน้องชายของอดีตนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาหรือเป็นอาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคนปัจจุบันซึ่งก็คือนายวราวุฒิศิลปอาชาอีกด้วยคนที่ 5 นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลงานสายการบริหารในบริษัทไอทีชื่อดังทำให้นายนิวัฒน์ธำรงได้เข้ามาสู่วงการการเมืองหลังจากย้ายบริษัทมาทำงานให้กับชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่น เมื่อปี 2554 ยังได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและได้รับความไว้วางใจให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2556 ถ้าหากไม่นับข่าวเช้าเรื่องภรรยาน้อยดังกล่าว นายนิวัฒน์ธำรงกลับมาถูกพูดถึงอีกครั้งในรอบปีที่ผ่านมาจากการถูกคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ฟ้องร่วมกับนางสาวยิ่งลักษณ์และสื่อมวลชน2สำนักเกี่ยวกับการจัดรถโชว์ไทยแลนด์ 2020 สำหรับคนที่ 6 พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก อดีตตำรวจรายนี้ที่มีฉายาว่าอินทรีอีสานดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2556 แต่ก็ยุติบทบาทลงในเดือนพฤษภาคม 2557 ก่อนถูกรัฐประหาร เพราะถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดเกี่ยวกับโยกย้ายเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ อดีตรัฐมนตรีรายนี้ยังเคยเกือบได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเมื่อปี 2554 เพราะหลังจากยุบพรรคพลังประชาชน บรรดาสสก็ต้องมาโหวตกันใหม่ว่าจะเลือกใครเป็นนายก ซึ่งขณะนั้นพลตำรวจเอกประชาก็ถูกเสนอชื่อแต่กลับแพ้เสียงให้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และคนที่ 7 นายปลอดประสบสุรัตวดี คนจำนวนมากอาจไม่คุ้นนักถ้าบอกว่านักการเมืองรายนี้เคยเป็นรองนายกรัฐมนตรี แต่อาจจดจำได้มากกว่าเมื่อกล่าวถึงการทำงานด้านการบริหารจัดการน้ำ เช่น ผลักดันการก่อสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นที่จังหวัดแพร่ และเขื่อนแม่วงที่จังหวัดนครสวรรค์ เรื่อยไปถึงการวิจารณ์การบริหารน้ำท่วมของรัฐบาลชุดปัจจุบันที่นายปลอดประสบกล่าวโจมตีหลายครั้ง ส่วนเรื่องข่าวเช้าล่าสุดนี้นายปลอดประสบกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ 9 มกราคมอย่างชัดเจนว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่ใช่รองนายกรัฐมนตรีคนนั้น ถัดมาคนที่ 8 นายพงเทพเทพกาญจนา อดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่พรรคไทยรักไทยทั้งยังเคยเป็นรัฐมนตรีมาหลายตำแหน่งซึ่งในสมัยที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ยังได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยแต่เมื่อปี 2564 นักการเมืองรายนี้ก็ตัดสินใจแยกทางกับบ้านหลังดังกล่าวและเคยให้สัมภาษณ์กับท็อปนิวในคลิปที่เผยแพร่ผ่าน YouTube เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2565 ว่าที่จริงอยากวางมือตั้งแต่ถูกรัฐประหารปี 2549 แล้วและถึงเวลาของคนรุ่นใหม่เสียทีคนรุ่นอย่างผมเนี่ยนะครับอยู่กันมานานแล้วอยู่ขนาดนี้เนี่ยก็ควรที่จะถอยได้เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ให้เขาเข้ามาแสดงความสามารถบ้างนะครับและคนที่ 9 นายยงยุทธวิชัยดิษฐหลังจากมีข่าวเช้าเรื่องนี้ขึ้นมาอดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้ก็ปฏิเสธว่าตนไม่ใช่บุคคลดังกล่าวตามที่หลายคนตั้งข้อสังเกตและเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยขับทนายตั้มออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นายยงยุทธเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเข้าสู่วงการการเมืองด้วยการเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขที่ขณะนั้นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง เมื่อปี 2563 อดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้ตกเป็นข่าวฮือฮาเพราะถูกควบคุมตัวส่งเข้าเรือนจำหลังจากศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุก 2 ปีในคดีทุจริตที่ดินสนามกอล์ฟอันพายและถัดมาคนที่ 10 นายยุคน ลิ้มแหลมทองอดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้เรียนจบด้านสัตวแพทยศาสตร์และเข้าทำงานตรงสายในกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนได้เป็นปลัดกระทรวงดังกล่าวเมื่อปี 2552 การเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลยกย่องจากองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ OIE เมื่อปี 2554 อาจเข้าตารัฐบาลในขณะนั้นจนได้รับเลือกให้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปี 2555 ก่อนได้ควบเป็นรองนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2556 และคนที่ 11 พลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภา อายุที่สูงถึง 85 ปี แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค เพราะอดีตรองนายกรัฐมนตรีรายนี้กำลังดำรงตำแหน่งประธานสมาพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซีเกมอยู่ เมื่อปี 2544 ได้รับเลือกให้เป็นสสของพรรคไทยรักไทยและได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมในอีก 10 ปีต่อมาและเมื่อปี 2555 ก็ได้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรี และคนสุดท้ายนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลผู้ล่วงลับรายนี้จากโลกไปตั้งแต่ปี 2563 แม้เคยร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนแต่ภายหลังก็ตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคไทยรักไทยนายสุรพงษ์มีบทบาทอย่างโดดเด่นในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยระหว่างนั้นถูกฝั่งตรงข้ามวิจารณ์การทำหน้าที่เกี่ยวกับการคืนพาสปอร์ตให้อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรที่ลี้ภัยในต่างประเทศและนี่คือ 12 รองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์หลังปูดแอบแซบเมียชาวบ้านขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ครับ